มีทั้งหมด สาม สี่ เรื่องใหญ่ๆ อันนี้คือเรื่องที่สามนะคะ ต่อมาคือภาษาปกติ ภาษาปกติก็คือ ดี เอฟ เอ หรือ เอ็น เอฟ เอ ตัวดำเนินการปกติ ดูโจทย์เลยดีกว่า เขาบอกว่าให้เราสมมุติว่าให้เราเอา A กับ B มา union กัน ก็คือเอา A กับ B มารวมกัน หน้าตามันก็คือเขียน good กับ bad แล้วก็ boy กับ girl ลงไปในอันเดียวกัน เสร็จปุ๊บเขาให้หา A B เหมือนเดิมเลยค่ะ เอามาชนกันก็คือเอามาคูณกันเนาะ อันนี้ก็ good เจอ boy good เจอ girl เสร็จปุ๊บ bad เจอ boy bad เจอ girl จบ ต่อมาพอมันเป็น A star หน้าตามันก็คืออะไร มีเซตว่าง แล้วก็มีสมาชิกนั้นหรือว่า word นั้นๆนะคะ ก็คือเอาทุกตัวมาใส่แบบที่เป็นตัวเดียวก่อนก็คือ good bad สองตัวก็จะเป็น good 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 bad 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 good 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 อันนี้เขียนข้ามปะอ๋อตก อันนี้ตก bad good ไปอันหนึ่ง เสร็จปุ๊บ good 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 มาจากอะไร good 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 มาจาก อันนี้คือ A กำลังสามนะ เพราะว่ามีสามชิ้นสามคำ เห็นปะมันก็คือ A กำลังสาม อันนี้คือ A กำลังสอง อันนี้คือ A กำลังหนึ่งเนาะ A star คือเหมือนเดิมเลยเนี่ย เห็นไหม การคูณกัน ส่วน เอ เอ ก็คือการที่เราเอา good bad กับ good bad มาคูณกัน มันก็จะได้ good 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 bad bad good bad bad อย่างนี้นะคะ นิพจน์คณิตศาสตร์ นิพจน์ปกติ อืม ดูโจทย์เลยดีกว่าหิวน้ำอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงกินน้ำก่อน อันเนี้ยมันจะเป็นปกติเราจะเจอแค่แบบเป็น sigma star L star หรือ A star เมื่อกี้นี้เนาะ อันเนี้ยพอเรารู้แล้วว่าการที่เราหา star เนี่ยเราหาจากการมียกกำลังด้วยศูนย์ยกกำลังรวมกับยกกำลังหนึ่งยกกำลังสองยกกำลังสามทีเนี้ยโจทย์มันจะยากขึ้นโดยการที่แม่งให้มาเป็นก้อนใหญ่ๆเพิ่มขึ้นเลยให้มาเป็นก้อนใหญ่ๆเลยอะซึ่งถามว่าก้อนใหญ่ๆอะมันยากยังไง ถ้าเราเขาให้หานี่ในวงเล็บศูนย์บวกหนึ่ง star เนาะเซตว่างเราก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้พอมันมาเป็นยกกำลังหนึ่งก็คือแค่หนึ่งครั้งใช่ปะ โดยสมาชิกที่มีก็คือศูนย์แล้วก็หนึ่งแค่นั้นเอง เพราะว่าอันเนี้ยเขาก็บอกว่ามันเขียนแทนด้วย อ่า อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง คูณกัน มัน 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 อันนี้ อันนี้แบบ แบบที่เป็นกลมๆเนาะ แต่ว่าที่เป็นบวกมันก็คือการที่เอา R มา union กันนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือเอามารวมกันได้ปกติเลย ต่อมาแบบที่เป็นยกกำลังสอง ก็จะเป็นการเอามาเจอกันเนาะ การที่เราเอามาเจอกัน หน้าตามันก็จะประมาณนี้ เนี่ย ยกกำลังสองก็คือเอาในวงเล็บมาเจอกัน เราก็จะได้เป็นเซตนี้เจอกับเซตนี้ แล้วก็จะได้เซตนี้ออกมานะคะ อ่าฮะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นยกกำลังสามเนาะ อันนี้ก็เขียนแบบย่อ เห็นไหม ก็จะเป็นจุดๆอยู่ตรงกลาง ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันก็คือซิกมา star นั่นแหละ ข้าม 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 โอเค ต่อมา ถ้าเขาให้เราหาศูนย์ star เรา เราต้องแยกนะ ศูนย์ star หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ star อ่ะ อ่านี่เขียนแล้วนี่หว่า เราก็จะได้ว่าศูนย์ star มีอะไรบ้างล่ะ ศูนย์ star ก็จะมี เอ่อ มีว่าง มีแบบที่เป็นความยาวหนึ่ง ความยาวสอง ความยาวสาม มันก็คืออะไร มันก็คือซิกมาศูนย์ ก็คือตัวนี้ ซิกมาหนึ่ง ก็คือตัวนี้ ซิกมาสอง ก็คือตัว เนี่ย มันก็คือที่เราเรียนไป โดยที่มา union กัน เราก็เลยต้องเขียนอยู่ในวงเล็บเดียวกัน อันนี้เราก็จะได้ละหนึ่งอัน มันก็จะเป็นเหมือน อ่า ยกกำลังศูนย์สองครั้งใช่ป่ะ มันศูนย์เจอศูนย์ มันก็จะเป็นศูนย์สองตัว ใช่ไหม เสร็จปุ๊บพอต้องคิดซิกมาสาม มันก็คือการเอาศูนย์เจอกับศูนย์เจอกับศูนย์ อ่าฮะ มันก็ได้เป็นสามตัว เสร็จปุ๊บหนึ่งมันมีตัวเดียวไม่ต้องไปเจอกับใครอ่ะ คุณก็ใส่อันเดียวได้เลย แล้วอันนี้มันเป็นศูนย์เหมือนกัน เราก็ อ่ะ ก็เขียนเหมือนกันไปเลยจบ ทีนี้ก็จะได้แล้วว่าคำใดๆที่เกิดจากความเพียงหนึ่งเดียวลูกสองไม่มีศูนย์ อ่าฮะ ทีนี้เขาบอกว่าคำใดๆที่มีตัวอักษรเพียงหนึ่งตัวและล้อมด้วยศูนย์หรือไม่มีเลย เราจะเห็นว่าโครงสร้างที่มันได้ออกมา มันก็คือจะเป็นอะไรก็ได้ ก่อนหน้าในศูนย์ ก็คือในเนี้ยเป็นอะไรก็ได้ในศูนย์ star ตามด้วยหนึ่ง แล้วก็ตัวอะไรก็ได้ที่ลงท้ายในที่ ที่ ที่ต่อท้ายในศูนย์ star คือเวลาที่เราประดิษฐ์คำอะค่ะ อันเนี้ยเหมือนมันเป็นตัวแม่อะว่าคุณจะใส่อะไรก็ได้ และถ้าสมมุติว่าตัวอย่างของคำศูนย์ star หนึ่งศูนย์ star มันก็คืออะไรล่ะ มันก็คือมันอาจจะเป็นหนึ่งซึ่งหนึ่งก็คืออันเนี้ยเป็นเซตว่างใช่ไหมและอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นเซตว่างเท่ากับว่ามันก็คือเลขหนึ่งถูกต้องปะมันเหมือนเราต้องแทนค่าอันนี้เหมือนเราตอบแบบแทนค่าค่ะว่าว่ามันเป็นอะไรได้บ้างคุณจะดึงอะไรมาก็ได้ดึงศูนย์ดึงหนึ่งและอันนี้เป็นเซตว่างได้ไหมได้ก็จะได้เป็นตัวนี้นึกออกปะเหมือนเขาให้เราลองแทนดูว่าจากที่คุณได้มาเนี่ยอันนี้เราคุณแจกแจงได้แล้วว่าตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เป็นอะไรอ่ะแล้วมันมันมีคำไหนบ้างที่อยู่ในนั้นคุณก็ลองหยิบมามันก็อันนี้เป็นช่องว่างใช่ไหมอันนี้เป็นหนึ่งและนี่ก็อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรคือหนึ่งศูนย์แปลว่ามันคือหนึ่งศูนย์ศูนย์ได้ไหมได้เพราะว่ามันข้างหน้าก็เป็นว่างเนาะแล้วเราก็เอาหนึ่งตัวนี้มาเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเป็นเซตว่างก็เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นศูนย์ศูนย์ใช่ไหมมันก็เนี่ยแหละแบ่งอย่างเงี้ยเหมือนดูว่าเออเราจะแทนอันนี้แอบงงนะแต่ถ้าถ้าทำความเข้าใจก็จะเก็ตว่าโอเคมันเป็นการดึงมาเฉยๆว่าตัวเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นเซตว่างตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนี้ให้เป็นเซตว่างมันก็เลยได้เลขหนึ่งออกมาเนาะประมาณนี้เข้าใจป่าวะเข้าใจแหละต่อมา sigma star เลขหนึ่งแล้วก็ sigma เหมือนเดิมค่ะแยกให้ออกว่ามันคนละตัวกันทีนี้คุณก็จะรู้ว่าเขาบอกว่าอะไรอะ sigma เขาให้เป็นอะไรเอาใช้โจทย์เดียวกันเนาะก็คือเป็นศูนย์กับหนึ่งคุณก็จะได้ว่ามันจะมีเซตที่เป็นเซตว่างแล้วก็เป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแล้วก็เอาศูนย์กับหนึ่งเนี่ยมาเจอกันสองครั้งนะคะศูนย์กับหนึ่งเจอกันสองครั้งหน้าตาเป็นไงหน้าเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะนี่ปุ๊บเป๊ะเลยนะคะอ่าฮะทีนี้เราก็จะได้ว่าเป็นตัวอะไรก็ได้ก่อนหน้าตัวอะไรก็ได้ก่อนหน้าใน sigma star ตามด้วยหนึ่งแล้วก็ตัวอะไรก็ได้ต่อท้ายด้วยอ่า sigma star แปลว่าคุณจะแทนเป็นอะไรก็ได้ถ้าโจทย์ให้ยกตัวอย่างโจทย์มันอาจจะจริงๆโจทย์เห็นได้ค่ะว่าเขาจะมาเป็นถูกผิดคิดว่าเขาอาจจะแบบว่าให้มาอย่างเงี้ยอืมเขาอาจจะไม่ได้ให้อย่างงี้ว่ะเขาอาจจะให้มาแค่นี้แล้วเขาก็จะถามว่าเอ่อสองศูนย์หนึ่งอยู่ใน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 อีนี่ไหมอ่าเขาอาจจะให้สองศูนย์หนึ่งอยู่ในไอตัวนี้หรือเปล่าอ่ะคุณก็ลองเช็คดูสองมันเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันคือตัวอะไรก็ได้ก่อนหน้า sigma star แล้วถามว่าใน sigma star เนี่ยมันมีสองไหมไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ผิดข้อสอบจะมาเป็นรูปแบบของถูกผิดแล้วก็จับคู่นะคะ เอ่อ อันนี้ก็เขาให้ตัวอะไรอะ เขาให้ ทำไมมันถึงออกมาเป็นเลขหนึ่งทำไมยกตัวอย่างมาเป็นเลขหนึ่ง เพราะว่าเขาให้ตัว sigma star เนี้ยเป็นเซตว่าง แล้วก็ให้หนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่ง แล้วก็ให้ตัว sigma star เนี่ยเป็นเซตว่าง มันก็เลยออกมาเป็นหนึ่งนะคะ มันก็เลย เป็นแบบนี้นะคะ ลองแทนค่าดูแล้วมันก็จะได้เหมือนกัน